ครับไปเริ่มกันที่นิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยหวังว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยจะไม่ต้องพักนานเป็นเวลาหลายเดือนหรือเป็นเดือนนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและคาดว่านะฮะเอ็นคุนคูน่าจะพักแค่ประมาณ1สัปดาห์นะครับอันนี้เป็นการประเมินนะครับแต่ว่าผลที่ออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่มานะครับยังไม่มาตอนนี้นะฮะ ขณะเดียวกันครับมาริโซ โปเชติโน่พูดถึง mindset การคุมทีมของเขาที่เติบโตขึ้นนะครับบอกว่าบางทีตอนนี้ผมอาจจะนอนหลับสบาย ขึ้นบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้นะมันยากมากตั้งแต่ผมเริ่มคุมเอสปันยอน มันเหมือนกับว่าจะต้องสำเร็จนะครับไม่งั้นก็ล้มเหลวไปเลยมันจะมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ชนะในวันพรุ่งนี้อาชีพของผมอาจตกอยู่ในวิกฤตก็ได้แต่ตอนนี้ผมสามารถจัดการกับความกดดันได้ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ยังรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านแหละ แต่หลังจากตัดทุกอย่างทิ้งก็พูดกับตัวเองว่าจะต้องพักผ่อนต้องนอนหลับอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆก็เริ่มเก่าขึ้นนะครับ นะเริ่มรับมือกับความกดดันได้นะฮะ ส่วนข่าวเรื่องการซื้อขายมีอะไรกันบ้างนะครับมีรายงานจาก The Athletic ก่อนนะฮะบอกว่าเชลซีทีมหญิงเนี่ยเซ็นสัญญากับมีอาฟิเซลครับกองหน้าอเมริกันวัย 22 ปีจากติเกรครับด้วยสัญญา 2 ปีแล้วก็จ่ายเงินไปแค่ 196,000 ปอนด์เท่านั้นนะฮะโอ้บอลหญิงนี่ค่าตัวถูกๆนะฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับมีการประกาศเป็น Official อย่างเป็นทางการถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวอักเซล ดิซาซี่ครับด้วยค่าตัว 45 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 38 ล้านปอนด์แล้วก็เซ็นสัญญากัน 6 ปีนะครับ ซึ่งดิซาซี่ออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าผมมีความสุขมากครับที่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับสโมสรแห่งนี้ผมภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ครับและผมหวังว่าจะประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งใหญ่ที่นี่การคว้าแชมป์ผมจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเท่าที่ทำได้นะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานข่าวนี้นี่แฟนเชลซีน่าจะ happy นะฮะมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าจาก Evening Standard ครับบอกว่าเชลซีสนใจคว้าตัวเลโดปาเรเดสครับกองกลางของทีมเปเชหลังรู้สึกว่าดีลของมอยเซสไคเซโดไม่คืบหน้านะครับปัจจุบันในปาเรเดสก็ประมาณ 29 ปีนะครับแล้วก็ปีที่แล้วได้ถูกยูเว่ยืมตัวไปใช้งานนะครับดีลนี้นี่ผมเห็นด้วยเลยฮะแล้วก็เชื่อว่าราคาไม่แพงมากเนื่องจากเปเชไม่ใช้งานนะครับแล้วผมก็มองว่ายิ่งเป็นกองกลางอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหการมีเพื่อนเข้ามาเพิ่มเติมของเอนโซเนี่ยผมว่าเขาน่าจะ happy โค้ชก็เป็นอาร์เจนตินานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปาเรเดสเนี่ยถ้าไม่แพงมากเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเลสเตอร์กำลังเจรจากับเชลซีเพื่อขอยืมตัวเซซาเร่คาซาเดนะครับ